สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำไข่ตุ๋นเนาะ ไข่ตุ๋นหมูสับ ใส่วุ้นเส้นเจ้า วุ้นเส้นไข่ตุ๋น มือเจ้ามือ เจ้าจะเอาไปอัน ทำกันเนาะ ใช้น้ำมันเจ้าป้าดาวจะเจียวกระเทียมก่อนเนาะ เจียวกระเทียมก็ก็ ก็แล้วก็ตักออกก่อนเนาะ ตักกระเทียมออกเอาน้ำใส่เจ้า เอาหมูสับลงเจ้า พอน้ำเดือดก็เอาหมูลงเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวเจ้ากะเอาเนาะ แต่ละครั้งเพราะว่าทำมาเต่ามาเต่ากันเจ้า ผงปรุงรสเจ้า พริกไทย ชิมดูได้เจ้าเพราะเขาทำกินเนาะ แต่ชอบผงชูรสใส่ผงชูรสนิดหนึ่งก็ได้เจ้า สิบเม็ดอันค่ะเนาะแซวเดียวนี่ เอาวุ้นเส้นผสมไข่ลง คนเจ้าคน ป้าดาวใส่วุ้นเส้นเยอะๆ คนเจ้าคน หมูมันจะคอนเนาะ ปิดฝาเจ้าปิดฝา ทำกันดูได้เจ้า จะทำแบบใดก็อร่อย เขาจะเอานึ่งกับซึ่งแบบสมัยเก่าก็ได้ แต่เวลาทำแบบนี้มันมีน้ำหล่องแหล่งน้อยหนึ่งได้เนาะ เหมาะเจ้า ทำกันดูเนาะ น่ากินมากๆเลยเจ้า กระเทียมเนี่ยแต่สอบต้องใช้เยอะใช้น้อย ต้นหอมเจ้าต้นหอม จะซอยหยาบซอยอ่อนแล้วแต่สอบเจ้า อบให้ต้นหอมมันยุบสักกำหนึ่งเจ้า หรือว่าจะกดกดกดลงก็ได้ เหมาะน่ากินเจ้า สุกแล้วเนาะ อืมเหมาะขนาดเจ้าวันนี้เหรอ เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าวุ้นเส้นไข่ตุ๋น ทำกันดูเนาะทำแบบใดก็อร่อย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ